สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำห้วยบั้งไฟเด้อครับผม ฝนตกแต่บ่รู้ว่าน้ำสิแรงส่ำใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เบิ่งหนทางครับ หนทางไป นี่เราไปด้วยเวฟนะครับ เวฟ โอ้ น้ำไหล ฝนแฮง โนรูครับ โนรู ได้บ่พ่อ บ่ โอ้ ปลาตอง บ่ ไปเบิ่งน้ำ ไปเบิ่งน้ำ ปลาตองกับเอี่ยนครับ ภาษาภาคกลางก็สิแม่นปลาไหลนะครับ <laughs> ไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำห้วยมะไฟนะครับ นี่คือบ้านของผมเองนะครับ ปกติแล้วสิมาล้างรถอยู่นี่นะครับ โอ้ เป็นตาล้างแท้เลย บรรยากาศดี ลงเลยบ่นี่ อ่างเก็บน้ำห้วยมะไฟครับ ปาด นี่ก็สิแม่นน้ำมันลดแล้วเด้นี่ ยามนั้นเราก็เอารถลงไปล้าง ตอนมันไหลบ่แฮงนะครับ แต่ตอนนี้ไปบ่ได้แล้วครับนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ โอ้ สิลองไป ไปได้บ่นี่ บรรยากาศนะครับ โอ้ เป็นทาง มีแต่ไคน้ำครับ เป็นตามื่นครับ มาแต่หาปลา คือว่าน้ำสิไหลแฮงอยู่ครับ แต่หั้นบ่ปานใด ปกติคุปีก็สิขึ้นมาฮอดประมาณหว่างแถวๆ นี้ล่ะ ฟากไปนั่นสิเป็นป่ายางครับ เถียงนี่หม่องบรรยากาศชมวิวครับ นี่ครับคือหม่องอ่างเก็บน้ำห้วยมะไฟ นี่คือหม่องบ้านผมอยู่เลยครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิ มื้อใดผมมีโอกาสได้ไปน้ำตก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะครับผม ขอบคุณครับ